สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันเป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ น่าสนใจนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของ เจี๊ยบอมรัตน์โชคปมิตต์กุลสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลนะครับ จากกรณีที่ เธอนั้นได้โพสต์ Facebook เอาไว้ เมื่อ วันที่ 27 มิถุนายน 2564 นะครับ โดยเจี๊ยบอมรัตน์นั้น ได้ไป แคปข้อความบน Twitter ของเธอมาเนี่ยนะฮะ มีคนมาตั้งคำถาม บอกว่าคุณแม่คะเมื่อไหร่เราจะได้มีโอกาสตบหัวสั่งสอนนายกสักที จะเอาความโง่ออกจากกระโหลกหนาๆของมันออกให้หมด ปรากฏว่าเจี๊ยบก็ ไปตอบ คนที่ตั้งคำถามนี้เนี่ยนะฮะ คิดเหมือนกันค่ะแม่ก็อยาก ก็เลยกลายเป็นประเด็นนะฮะ มีทั้งคนที่มาเชียร์ เจี๊ยบอมรัตน์มีทั้งคนที่ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของเจี๊ยบอมรัตน์ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ ในวันการประชุม ร่วมรัฐสภา นะครับการอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องของ ร่าง แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะ ในวันดังกล่าวนั้น ปรากฏว่า เจี๊ยบอมรัตน์นั้นก็มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมแล้วครั้งหนึ่ง โดย เธอนั้นเนี่ยนะครับ ได้ชูเสื้อ ในสภา ประยุทธ์ออกไป นะฮะเป็นเสื้อประยุทธ์ Get Out แล้วเธอก็เอาสิ่งที่เธอ โชว์ถ่ายรูปในสภาเนี่ยนะฮะ มาโพสต์เอาไว้บน Facebook เช่นเดียวกัน ก็ประเด็นนี้เนี่ยคงจะต้องตั้งคำถามไปยัง นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล แล้วก็กรรมการบริหารของพรรคก้าวไกลว่า ปล่อยให้สส ของพรรคเนี่ยนะฮะ มีพฤติกรรมแบบนี้ได้อย่างไรสสคือผู้ที่ทรงเกียรติสสคือผู้ที่กินภาษีประชาชน แต่มีพฤติกรรมที่ ไม่เหมาะสมลักษณะแบบนี้ ทางพรรคนั้นมีมาตรการอย่างไร ในการที่จะตักเตือน นะครับสสคนนี้เพราะที่ผ่านมานั้นมักจะมีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้บ่อยครั้ง ก็ไม่แน่ใจว่า ทางด้านพรรคก้าวไกลนั้น จะเรียก บุคคลเหล่านี้ หรือสสเหล่านี้ว่าสสคุณภาพอยู่อีกหรือไม่ ติดตามดูนะครับเพราะว่านี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ เจี๊ยบอมรัตน์นั้น แสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมออกมา เอาละครับนี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันครับ